One News ตรงไปตรงมา
กด Like ใช่เลย
สีชมพูอมม่วงของดอกบัวฉัตรบงกชที่เรียงรายในพื้นที่นาบัวกว่า 20 ไร่ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของคลองมหาสวัสดิ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างประเทศให้เข้ามาเที่ยวชมอย่างไม่ขาดสาย
นาบัวถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่ชาวคลองมหาสวัสดิ์จังหวัดนครปฐมทำกันมาเป็นเวลานานแล้วค่ะ โดยปัจจุบันนะคะมีเกษตรกรที่ทำนาบัวนั้นอยู่ประมาณ 9 รายค่ะ โดยเฉพาะที่นาบัวของลุงแจ่มนะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวนั้นได้เข้ามาเที่ยวชม แล้วก็ได้ชมวิถีความงามของดอกบัวอย่างใกล้ชิดค่ะ
พื้นที่นาบัว 20 ไร่ที่มีป้าติ๋ว ประภัยสวัสดิ์โต ลูกสาวคนโตที่เข้ามารับช่วงทำนาบัวต่อจากลุงแจ่ม ผู้เป็นพ่อที่เสียชีวิตไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วค่ะ ป้าติ๋วเล่าให้ฟังค่ะว่า เดิมพื้นที่ตรงนี้คือนาข้าวทั้งหมดค่ะ แต่ด้วยปัญหาของราคาข้าวที่ไม่แน่นอนนะคะ จึงเปลี่ยนจากการทำนาข้าวมาเป็นนาบัวแทนค่ะ
เราก็ไปรับจ้างเพื่อนบ้านก็ทำบัวหลวงอยู่แล้วก็รับจ้างเขากำร้อยก็6 สลึงเองค่ะ เราก็มาหันมาปลูกบัวมั่งดีกว่าอะไรแบบนี้มันจะมีเงินใช้จ่ายเข้ามาในตลอดไงคะ
ค่ะ
พระที่เราก็จะได้ตังค์เข้ามาใช้จ่ายในครอบครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
อย่างวันนี้นะคะที่นาบัวของลุงแจ่มก็มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มาพายเรือชมดอกบัวกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ซึ่งพอเห็นรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าการมาเที่ยวที่นี่นอกจากจะได้ความรู้เรื่องของการทำนาบัว การเก็บบัวแล้วนะคะ เขายังได้ความสุขกลับไปอีกด้วยค่ะ
ถ้าเป็นกรุ๊ปใหญ่มาเราก็จะขุดไหลให้เขาดูอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะก็จะมีเข้ามาทุกวันไงคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเข้ามาเยอะกันหน่อยอะไรแบบนี้
คงต้องบอกเลยนะคะว่าการได้มาเที่ยวชมนาบัวแห่งนี้ ไม่เพียงแค่ได้ชื่นชมความสวยงาม และซึมซับบรรยากาศอารมณ์ลื่นของสายน้ำสายลมแห่งนี้นะคะ เรายังได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆติดตัวกลับไปบ้านอีกด้วยค่ะแหมได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความงาม และได้บรรยากาศแบบนี้จะไม่กด Like ใช่เลยได้ยังไงล่ะคะ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
One News ตรงไปตรงมา